สวัสดีนักลงทุนและสมาชิกทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมทัช บอลล้มโต๊ะอีกเช่นเคยในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะก็ในค่ำคืนนี้นะครับทัชก็จะมีฟุตบอลทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกันที่จะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนในหน้าช่อง YouTube นี้นะ ก็ต้องมาดูว่า สี่ คู่ในค่ำคืนนี้ทัชจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์นะ และก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บอลในวันนี้เรามาสรุปผลบอลในคู่เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ทัชให้ไปทั้งหมด หก คู่นะฮะจะทำกำไรให้กับนักลงทุนกี่คู่มาติดตามชมกันเลยนะครับในคู่ที่หนึ่งนะฮะจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านพบเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในคู่นี้ทัชก็ให้ไปที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดในนอกบ้านไปที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและในคู่นี้ก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะส่วนคู่ที่สองนะครับจะเป็นปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านพบพบเจอกับวูฟแฮมตันนะครับในคู่นี้ทัชยังมองว่าทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันน่าจะสามารถบุกมายันเสมอหรือว่าชนะแฮนดิแคปได้อย่างแน่นอนแต่ที่ไหนได้นะปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับมีลูกไม้ลูกเด็ดและ ทีเด็ดกว่าวูฟแฮมตันนะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับและในคู่นี้ก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะส่วนคู่ที่สามจะเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบเจอกับฟูลแลมนะครับในคู่นี้ทัชก็ยังมองว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ผลปรากฏว่า ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สอง ประตูต่อหนึ่งแต่แฮนดิแคปราคามันเสมอนะฮะก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับในคู่นี้นะก็เสมอกันไปนะครับส่วนคู่ที่สี่นะฮะจะเป็นสิงห์บลูเชลซีเปิดบ้านพบเจอกับนิวคาสเซิลนะฮะและในคู่นี้ทัชก็ให้ไปที่ทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับคิดว่าสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอนนะครับแต่สิงห์บลูเชลซีนะฮะสามารถยันเสมอกับนิวคาสเซิลไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งและในคู่นี้ก็เสียหูไปครึ่งหนึ่งนะครับก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนนะฮะแต่ราคาสูงต่ำก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปเต็มตีหรือว่าเต็มคาราเบลเลยนะครับส่วนคู่ที่ห้านะฮะจะเป็น นักบุญนะครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านพบเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับในคู่นี้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่านักบุญนะฮะมาเล่นดีในช่วงท้ายลีกหรือว่านัดสุดท้ายนะครับก็ถือว่าสุดจัดเลยนะในคู่นี้ก็เสมอกันไปที่ สี่ ประตูต่อสี่นะแต่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับและในคู่นี้ทัชก็พลาดไปแล้วอีกหนึ่งคู่นะฮะและคู่ต่อมาคู่ที่หกจะเป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบเจอกับไบรตันนะครับในคู่นี้ทัชก็ให้ไปที่ทีมเยือนอย่างไบรตันนะก็จะเป็นแอสตันวิลล่าที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สอง ประตูต่อหนึ่งก็ยังไม่สามารถทำกำไร ให้กับนักลงทุนได้อีกเช่นเคยนะครับ ทั้งหมด หก คู่นี้นะทัดก็ให้กับนักลงทุนพลาดไปทั้งหมด ห้า คู่เลยนะครับ ก็ถือว่าบอลพลิกล็อกกันมากๆนะในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ ก็ต้องมาดูว่าในฤดูกาลใหม่ทัดจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้มากกว่านี้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันฮะ ก็ในค่ำคืนนี้ก็จะมีฟุตบอลทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกันที่จะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนในหน้าช่อง YouTube นี้นะฮะ ก็จะเป็นฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกและสวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีกนะครับ ก็ต้องมาดูว่าทั้งหมด สี่ คู่ที่ทัชจะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุน จะสามารถและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับ และเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่หนึ่งกันเลยนะครับ จะเป็นซินเคบอกนะฮะที่อยู่อันดับ เจ็ด ของตารางเปิดบ้านพบเจอกับมิดทิลแลนด์ที่อยู่อันดับ แปด ของตาราง มีคะแนนทั้งหมด ยี่สิบแปด แต้มแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดชนะ หก เสมอ สิบ แพ้ไปที่ หก และอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัดชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ไปที่ หก นะฮะ และอัตราการชนะอยู่ที่ สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และเกมเยือนของพวกเขาแข่งไปทั้งหมด สิบเอ็ด ชนะ สี่ เสมอ เจ็ด แพ้ไปที่ ศูนย์ นะและอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และหกนัด และ หก นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ไปที่ สอง และอัตราการชนะอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเกมเยือนของพวกเขานะค่อนข้างที่จะ ดีพอสมควรเลยนะครับในฝั่งของมิดทิลแลนด์ ส่วนฝั่งของซินเคบอกนะฮะที่อยู่อันดับ เจ็ด ของตารางก็จะมีคะแนนทั้งหมด ยี่สิบเก้า แต้มแข่งไว้ทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดชนะไปเสมอ ห้า แพ้ไปเก้า และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านก็แข่งไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ไปที่ สี่ นัด และอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ไปที่ ห้า และอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน หก นัดล่าสุดของพวกเขานะก็สามารถเก็บชัยชนะไปเพียงแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้น เสมอ สอง และแพ้ไปที่ สาม และอัตราการชนะอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องลุ้นเชียร์กันนะครับ และเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมใน สิบ นัดล่าสุดกันบ้างนะฮะ ก็จะเป็นมิดทิลแลนด์นะครับที่สามารถเก็บชัยชนะจากซินเซนบ็อกไปทั้งหมด เจ็ด นัดด้วยกัน และจะเป็นซินเซนบ็อกนะฮะที่เก็บชัยชนะจากมิดทิลแลนด์ไปทั้งหมด สอง นัดและเสมอกันที่ หนึ่ง นัดนะฮะ ก็ยังถือว่า สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาพบเจอกันทีไรยังเป็นมิดทิลแลนด์ที่ดูดีกว่าอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ต้องมาดูว่าทั้งในค่ำคืนนี้นะครับ ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะก็ต้องลุ้นชนะ และเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของซิลเคบ็อกกันบ้างนะฮะ ใน สิบ นัดล่าสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สาม เสมอ สอง แพ้ไปที่ ห้า และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิดให้กับนักทุนก็สามารถทำกำไรให้กับนักทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้น้อยมากๆเลยนะก็ต้องมาดูว่าซินเคบอกในค่ำคืนนี้นะครับจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับส่วนฝั่งของมิดทิลแลนด์นะในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดหกนัดเสมอสองแพ้ไปที่สองและอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิดให้ เปิดให้กับนักลงทุนทำกำไรก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรได้มากพอสมควรก็ต้องมาดูว่า ในนัดนี้ของพวกเขานะจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและต่อมานะครับเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมกันบ้างนะเริ่มจากซินเคบอกนะฮะในค่ำคืนนี้ก็จะใช้กองหน้าทั้งหมดสามตัวกองกลางสามตัวและกองหลังสี่ตัวนะที่จะลงไปฟาดแข่งกับมิดเทิลแลนด์ในค่ำคืนนี้ส่วนระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สาม สอง หนึ่ง นะที่จะลงไปฟาดแข่งกับมิดเทิลแลนด์ในค่ำคืนนี้นะครับและผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆก็จะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะฮะก็ต้องมาดูว่าสิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์กันนะฮะส่วนฝั่งของมิดเทิลแลนด์นะครับในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะใช้กองหน้าสองตัวกองกลางสี่ตัวและกองหลังสี่ตัวนะครับที่จะลงไปฟาดแข่งกับซินเคบอกในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องมาดูว่ามิดเทิลแลนด์แดนศรีวิไลนะฮะในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกไปเก็บสามแต้มนอกบ้านได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์นะฮะส่วนผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีทั้งหมดสองตัวด้วยกันและถูกโทษแบนหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้และระบบแผนการเล่นก็จะใช้ระบบแผนการเล่น สี่ สี่ สอง นะที่จะลงไปฟาดแข่งกับซินเคบอกในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์นะฮะและต่อมานะครับเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะก็จะเป็นทีมเยือนอย่างมิดเทิลแลนด์แดนศรีวิไลนะที่ต่อให้กับซินเคบอกที่ราคา ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูกนะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งควบสามนะฮะและถ้าเป็นเรทราคานี้ในคู่นี้นะครับถ้ายังมองว่ามิดเทิลแลนด์และศรีวิไลนะฮะน่าจะสามารถเก็บชัยชนะนอกบ้านได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนนะฮะและในคู่นี้นะครับในคู่ที่หนึ่งทัดขอเชียร์ไปที่มิดเทิลแลนด์แดนศรีวิไลนะฮะคิดว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนคู่ที่สองนะฮะจะเป็นการเปิดบ้านของบอนบี้นะฮะที่อยู่อันดับหกของตารางเปิดบ้านพบเจอกับนอตเจแรนนะฮะที่อยู่อันดับหนึ่งของตารางมีคะแนนทั้งหมดสี่สิบสามแต้มแข่งไปทั้งหมดยี่สิบสองนัดชนะสิบสองเสมอเจ็ดแพ้ไปที่สามและอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านนะครับแข่งไปทั้งหมดสิบเอ็ดนัดชนะแปดเสมอสองแพ้ไปที่หนึ่งและอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมเยือนนะฮะแข่งไปทั้งหมดสิบเอ็ดนัดชนะสี่เสมอห้าแพ้ไปที่สองและอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบหก จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และ หก นัดหลังสุดของพวกเขานะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สาม เสมอ สอง แพ้ไปที่ หนึ่ง และจากการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของนอตเจลแลนด์ฮะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาจะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากบอนบี้ที่อยู่อันดับ หก ของตารางได้หรือไม่ก็ต้องมาดูเชื่อกันนะครับส่วนฝั่งของบอนบี้ที่อยู่อันดับ หก ของตารางก็จะมีคะแนนทั้งหมด สามสิบ แต้มแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด ชนะ แปด เสมอ หก แพ้ไปที่ แปด และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ไปที่ สาม และอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ไปที่ ห้า และอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และ หก นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สาม แพ้ไปที่ สาม และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ต้องมาดูว่าบอนบี้ในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมใน สิบ นัดหลังสุดกันบ้างนะฮะจะเป็นบอนบี้นะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด หก นัดด้วยกัน และจะเป็นนอตเจแลนด์นะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สี่ นัดนะฮะก็ยังถือว่า สิบ นัดหลังสุดนะฮะพบเจอกันทีไรก็จะเป็นบอนบี้ที่ดูดีกว่านอตเจแลนด์อย่างแน่นอนนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้และต่อมาเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของบอนบี้กันบ้างนะครับ สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สาม เสมอ สอง แพ้ไปที่ ห้า และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิดให้กับนักทุนแทงก็สามารถทำกำไรให้กับนักทุนไปทั้งหมด สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำก็ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักทุนได้พอสมควร และส่วนฝั่งของนัตเจลแลนด์นะฮะ สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด ห้า เสมอ สอง แพ้ไปที่ สาม และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ทำกำไรให้กับนักทุนก็อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สามารถทำกำไรให้กับนักทุนได้ ก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะครับก็จะเป็นนัตเจลแลนด์นะที่ต่อให้กับบอนบี้ที่ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูกนะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะฮะทัดยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างบอนบี้นะครับน่าจะไม่แพ้ในบ้านอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะดีที่สุดของพวกเขาก็เสมอกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และชนะแฮนดิแคปนะครับและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างบอนบี้นะคิดว่าสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่บอนบี้นะฮะในคู่ที่สองของรายการในค่ำคืนนี้ส่วนคู่ที่สามนะครับจะเป็นการเปิดบ้านของ เอฟ ซี ชูลิกนะที่อยู่อันดับ เจ็ด ของตารางเปิดบ้านพบเจอกับลูกาโน่ที่อยู่อันดับ สาม ของตารางมีคะแนนทั้งหมด ห้าสิบสี่ แต้มแข่งไปทั้งหมด สามสิบห้า นัด ชนะ สิบแปด เสมอ สิบสอง แพ้ไปที่ เก้า และอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบแปด นัด ชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ไปที่ สี่ และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบเจ็ด นัด ชนะ ห้า เสมอ เจ็ด แพ้ไปที่ ห้า นัด และอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฮะ และ หก นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สี่ นัดเสมอ สอง และยังไม่แพ้ใครมานะครับ ใน หก นัดหลังสุดของพวกเขาและอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ ก็ต้องมาดูว่าลูกาโน่ในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจาก เอฟ ซี ชูลิกได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับ ส่วนฝั่งของ เอฟ ซี ชูลิกนะฮะที่อยู่อันดับ เจ็ด ของตารางก็จะมีคะแนนทั้งหมด สี่สิบสี่ แต้ม แข่งไปทั้งหมด สามสิบห้า นัด ชนะ สิบ เสมอ สิบสี่ แพ้ไปที่ สิบเอ็ด และอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบเจ็ด นัด ชนะ ห้า เสมอ แปด แพ้ไปที่ สี่ และอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบแปด นัด ชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ไปที่ เจ็ด และอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน หก นัดหลังสุดของพวกเขาก็แข่งไปทั้งหมด หก นัดนะครับ สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สาม เสมอ สอง แพ้ไปที่ หนึ่ง และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาดูว่า เอฟ ซี ชูลิกในค่ำคืนนี้นะครับ จะสามารถเก็บ สาม แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ ก็ต้องลุ้นเชียร์นะฮะ และต่อมาเรามาดูผลการแข่งขันที่พบเจอกันใน สิบ นัดหลังสุดนะครับ ก็จะเป็น เอฟ ซี ชูลิกนะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด หก นัดด้วยกัน และจะเป็นลูกาโน่นะฮะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สี่ นัดนะครับ ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้ ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับ และเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของ เอฟ ซี ชูลิกกันบ้างนะ ใน สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สี่ เสมอ สี่ แพ้ไปที่ สอง และอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ก็ต้องมาดูว่า เอฟ ซี ชูลิกในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ ส่วนลูกาโน่นะฮะใน สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด ห้า นัด เสมอ ห้า แพ้ไปที่ศูนย์นะ และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนนะก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ราคาสูงต่ำก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับ ก็ต้องมาดูว่าลูกาโน่ในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถบุกไปเก็บและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะ และต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะครับ และเรทราคาในคู่นี้ก็ออกมาที่ราคาเสมอ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งควบสามนะ และถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับ ทัดยังมองว่าลูกาโน่ทีมเยือนนะฮะได้เปรียบอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเรทราคานี้นะฮะ ทัดยังมองว่าลูกาโน่ในค่ำคืนนี้น่าจะสามารถบุกมาเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนนะฮะ จากที่ทัดวิเคราะห์อะไรหลายๆอย่างทัดว่าลูกาโน่ ดูดีกว่าชูลิกอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ลูกาโน่นะฮะในคู่ที่สามของรายการในค่ำคืนนี้ส่วนนักลงทุนคนไหนนะครับที่เห็นต่างจากทัดบรมโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะครับและต่อมานะฮะเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่สี่คู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับจะเป็นบาเซิลนะฮะที่เปิดบ้านพบเจอกับกาฮอฟเฟอร์นะที่อยู่อันดับหกของตารางนะมีคะแนนทั้งหมดสี่สิบสี่แต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบห้านัดชนะสิบสองเสมอแปดแพ้ไปที่สิบห้าและอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบแปดนัดชนะเก้าเสมอสามแพ้ไปที่หกและอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมเยือนแข่งไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดชนะสามเสมอห้าแพ้ไปที่เก้าและอัตราการชนะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสองเสมอหนึ่งแพ้ไปที่สามและอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาดูว่ากราฟฮอปเปอร์ในค่ำคืนนี้นะจะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากบาเซิลได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์กันครับส่วนฝั่งของบาเซิลที่อยู่อันดับห้าของตารางก็จะมีคะแนนทั้งหมดสี่สิบสี่แต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบห้านัดชนะสิบเสมอสิบสี่แพ้ไปที่สิบเอ็ดนะฮะก็จะมีคะแนนเท่ากับกราฟฮอปเปอร์นะฮะก็ต้องมาดูว่าถ้าในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้ใครชนะจะมาขยับแทนอันดับกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอัตราการชนะก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดชนะห้าเสมอแปดแพ้ไปที่สี่และอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบแปดนัดชนะห้าเสมอหกแพ้ไปที่เจ็ดและอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมหกนัดหลังสุดของพวกเขานะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสองเสมอสองแพ้ไปที่สองและอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องมาดูว่าบาเซิลในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์นะฮะและต่อมานะครับเรามาดูสถิติในการที่พบเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดหลังสุดนะฮะก็จะเป็นบาเซิลนะฮะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดห้านัดแล้วก็จะเป็นกราฟฮอปเปอร์นะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสามนัดและเสมอกันที่สองนัดนะครับก็ถือว่าในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาพบเจอกันทีไรก็ยังกินกันยังไม่ค่อยลงและยังไม่ขาดเท่าไหร่นะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะนะครับและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของบาเซิลกันบ้างนะครับในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสามเสมอสามแพ้ไปที่สี่และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิดให้กับนักลงทุนแทงก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรส่วนกราฟฮอปเปอร์นะ ในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ ก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ไปที่ ห้า และอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ราคาสูงต่ำก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ต้องมาดูว่ากราฟฮอปเปอร์ในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บ สาม แต้มนอกบ้านได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะและต่อมานะครับ เรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะ จะเป็นบาเซิลที่ต่อให้กับกราฟฮอปเปอร์ที่ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งควบลูกนะฮะ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สามจุดสองห้า หรือ สาม ลูกควบครึ่งนิดๆนะฮะ และถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับ ทัดยังมองว่าน่าจะสูสีคู่ขี้กันนะครับ แต่อีกใจหนึ่งทัดจะบอกยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างบาเซิลนะฮะ น่าจะไม่แพ้ในบ้านอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในอีกมุมมองหนึ่งทัดก็คิดว่ากราฟฮอปเปอร์นะฮะ น่าจะมายันเสมอหรือว่าเก็บชัยชนะได้นะ แต่ถ้ามองในกันกับกันนะฮะ ใครที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ทัดยังมองว่ากราฟฮอปเปอร์นะครับ ในค่ำคืนนี้มีลูกไม้ลูกเด็ด และทีเด็ดกว่าบาเซิลอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างกราฟฮอปเปอร์นะ คิดว่าน่าจะสามารถมาบุกเก็บชัยชนะ และยันเสมอชนะแฮนดิแคปทำกำไรให้กับนักลงทุนนะครับ ในคู่ที่ สี่ ของรายการในค่ำคืนนี้ ส่วนนักลงทุนคนไหนที่เห็นต่างจากทัดบรมโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับ หรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะ และคู่ไหนที่ทัดวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนถูกใจก็สามารถตามทัดบรมโต๊ะได้ในหน้าช่อง YouTube นี้เลยนะครับ และส่วนนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปทัดบรมโต๊ะในค่ำคืนนี้นะครับ คิดว่ามีประโยชน์และนำไปต่อยอดได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัดบรมโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับหนึ่งกำลังใจหนึ่งแชร์ของพวกท่านนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัดบรมโต๊ะนะครับ และสำหรับวันนี้ทัดขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ